พี่น้อง มาเบิ่งสาวอ้วน เห็นมาอันรดน้ำผักแต่เช้าเลยครับพี่น้อง เบิ่ง ใส่แบต เอาหัวแบตใส่หัวเลยพี่น้อง เจ้าของรดน้ำผักอีหยังตัวนี้
ผักชี
ฮะ
ผักชีลาว
ผักชีลาว รดกันสิแล้วบ่
บ่ ยังตุ่มบักเขือหลาย
บรรยากาศยามเช้า อยู่บ้านสาวอ้วนกับบ่าวพงครับผม
หด คันบ่หดน้ำมันไหลบ่แฮงนะ ต้องหดแต่เช้า หดแต่เช้าน้ำมันไหลแฮง อากาศมันร้อน
นะพี่น้อง ไป สิพาเข้าไปชมทางในสวนครับ เบิ่ง เห็นแต่เบิ่งบรรยากาศยามกลางคืน มาเบิ่งยามกลางคืนบ่พี่น้อง มาเบิ่ง บักพริกกำลังสิออกดอกครับ บักเขือออกลูกเห็นบ่ครับ เต็มเลยพุ่น พี่น้องเอ้ย ออกลูกแล้ว สาวกำลังหดผักบุ้ง ตัวนี้ผักบุ้งครับ เป็นผักบุ้ง
ของก็ดูซ้าย
หลุดได้แล้ว มันหลุดมาแล้ว ไปลากไป
ปล่อยลูกมา
เล่นกับพอลลี่อยู่นั่นแหละ มา มาเบิ่งสาวอ้วนหดบักเขือครับพี่น้องมัน โอ้ เขือ เขือพี่น้อง เบิ่งบักเขือเทศ โอ้ย สวนครับ ถั่วครับ บวบ
ลูกมาขนาดลูกรุ่นเลย เอามาที่เดียว
ถั่วกำลังออกลูกพี่น้อง ดอกขาวๆ เห็นบ่
ลูกใหญ่เติบเพิ่นก็มีแล้วเด้อฝั่งนู้นน่ะ
เป็นถั่วฝักยาวครับ อันนี้ถั่วฝักยาว นี่
คู่ก็ลูกไปไหน
เบิ่งเงยขึ้น บรรยากาศยามคืนพี่น้อง ตอนเช้ามืดครับ นี่กำลังออกลูกแบบสวยงามนะครับ นี่ออกดอกตัวนี้ อันนี้คือหน่วยหยังก่อนไหม ลูกหยังเนาะนี่เนาะ
สาลีบวบงู
ไอ้ลูกสาลีลูกบวบงูครับผม
ลูกอยู่นู่น
โอ้ย พี่น้องเห็นเนาะ โอ้ พาเข้าสวนแต่เช้ามืดพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องคุณ บักเขือเทศมันหน่วยใหญ่กระดอกกระเดียครับบัดนี้ ปะทุ โอ้ย โอ้ย เอ้ย คักอีหลี ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อย เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับผม จากพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันเร็ว
สวัสดีค่ะ โอ้ เห็น